รับคนที่เป็นโจ๊กกันค่ะ มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ครูป่วยเป็นสโตรกนะคะ ต้องกายบริหารทุกเช้าค่ะ เช้านี้ก็ไม่มีสาระอะไรมาพูดนะคะ มาออกกำลังกายให้ดูเนาะว่าป่วย 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ขึ้นไลท์ให้เป็นวินัย 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เซตที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 ก็จะทำอย่างนี้ค่ะทุกเช้า 1 2 3 4 5 6 7 8 10 ให้หัวไหล่มันหมุนนะ แล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยมันจะฟื้นตัวยากนะคะ ก็คือนิ้วมือหรือฝ่ามือเราเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ มันจะฟื้นตัวยากครูก็จะใช้วิธีการวางไว้บนขาแล้วก็ทำให้มันขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ค่ะ 20 ครั้ง 5 เซตนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 22 23 24 เช้านี้ไม่มีอะไรมาอัปเดตนะคะมองไม่เห็นหน้าจอว่ามีคนคอมเมนต์ไหม สวัสดีทุกท่านยามเช้าด้วยนะคะ ชีวิตคนป่วยเนาะไม่มีอะไรมากค่ะเช้าเช้า ตื่นเช้ามาก็ กายภาพบำบัดอะค่ะ เดี๋ยวครูก็จะออกไปเดินละ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ครูป่วยเป็นสโตรกอะค่ะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เดี๋ยวก็ออกกล้ามเนื้อแขนข้างซ้ายเสร็จ ก็เดี๋ยวออกไปฝึกเดินสักกิโลหนึ่งให้ได้ เดินด้วยไม้เท้านะคะ ไม่ใช่เดินด้วยตัวเองนะ ฝึกเดินด้วยไม้เท้ายามเช้าอะค่ะ มันจะ เพิ่มในเรื่องของความจำที่ดี ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตในวันนี้อย่างเป็นสุข แล้วเจอแต่เรื่องที่เป็นใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเจอกันในยามเช้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ จะไปออกกำลังกายโดยการเดินก่อนนะ